ตอนนี้อยู่ใจกลางเมืองบางเวียงแคว่งเวียงจันทร์เพื่อนก็มีการปรับเส้นทางใหม่นี่นะเพื่อก็เฮ็ดครอบถากแล้วก็ห้องน้ำใหม่อามใหม่นะเพื่อเกี่ยวพร้อมระดูฝนนี่นะเนาะเพื่อลิกเหลี่ยงนำท่วมแล้วก็จะมีการปูเส้นทางใหม่เนาะอยู่บางจุด กต็ตอสนสาวๆเนจะมีน้องๆนักเขียนนะ่พากันแต่งเขียนบางเบื้อก็จะมีฝนตกนะอยู่ที่เมืองบางเวียงนี่คาดว่าเดือนหน้านี่นะ่าเดือนหกฝนน่านจะตกไล่กว่านี้ ก็เฮ็ดใกล้สิแล้วแล้วนี่นะเฮ็ดขอบทางอนาใหม่อระบายน้ำ จะเห็นมีบ้านพักโครงแหมห้านอาหารเปิดใหม่มีไลานฮะโดยเฉพาะก็จะเห็นมีนักธุรกิจเกาหลีจีนนะมาลงถือลายอยู่ที่เมืองวังเวียงเนี่ย ก็จะเห็นมีกิจกรรมใหม่ๆเนาะ,เ,นาะเกิดขึ้นอยู่ที่เมืองวังเวียงนี่เนาะล่าสุดนี้จะมีะพารามอเตอร์นะจะมีคีบอรลรุ่นสมวิวสมเทศบาลเมืองวังเวียงนี่ตอนเศ้าๆเนาะขีขึ้นไปแล้วสมวิวงามบางเมยก็จะเห็นเป็นทะเลหมอก ปาบเฮ็ดกะใกล้สิแล้วแล้วนะเห็นนี่เนี่ยนะก็เห็นยังมายุมายาอยู่นะนเห็นอย่างวัดทันแล้วจุดนี้ก็จะเป็นวัดวัดกากนะแวถวจุดนี้มันจะมีค่ายเป็นโรตี โรตีแซนด์วิชแฮมเบอร์เกอร์ย่างต่างๆนะก็จะเป็นที่นิยมกันสำหรับนักท่องเที่ยวมาเที่ยวอยู่ที่เมืองวังเวียงนะ,ะจะพากันมาแวะซื้อมาซิมโรตีนะก็ะเป็นอีกไฮไลท์นึงนะอยู่ที่เมืองวังเวียงนี่กรลักจาดเที่วพิเแล้วนะก็จะงดงามกว่าน,นี้จะรักอาจจะสะดวกสบายขึ้น จะซ้อมแปลงไปพุ่นนะตามเส้นกลางนี่นะบักจุดก็แล้วแล้วบักจุดก็อย่างผันแล้วเถอะคาดว่าน่าจะแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ในไหวๆนี่นะเข้าไปนี่ก็จะมีห้อมเป็นเส้นทางเข้าไปดีนะคือว่าจักจุดดีไปนะเนาะเพื่อนปู่เนทีเอมพอยแล้วเฮ็ด เแ็ดแล้วแล้วตอนนี้นะนี่มันปูอย่างไม่เลยนะงามเลยปะนี่นตอนเช้าๆนะที่เห็นมีมอกมีมอกปกคลุมหน่อมือได้ฝนตกสวงได้ฝนตกนะจะมีมอกโดยสพัพก็จะเป็นสวง ระดู now, นาวเนาะเริ่มประมาณเดือนสิบนสิบห้าประมาณเดือนซ่องประมาณนี้ก็จะมีมอกเนาะ้าๆก็จะมีผ้าให้ปีนไล่ๆผ้าเลยอยู่ที่เมืองวังเวียงนี่เนาะโดยเฉพาะก็จะมีผ้ายอดนิยมนะมีผ้าน้าใสผ้าน้าใสผ้าเงิน แล้วก็ผ้าอื่นๆนี่เรานะมีล่ายผ้าที่เขาสามารถไปปีนผ้าแล้วก็ชมวิวงามๆแถวนี้ก็จะมีาห้างนะาหางหา้านนวดนี่แล้วก็มีมันผ้าขคงแหวนะมีล่ายเลยตามเส้นทาง จะมีรถให้แซเนาะเป็นรถจักรอยู่ที่เมืองเวียงงเนี่ยนะมีรถจักรรถทีฟให้แซวนซล่ายนับท่องเที่ยวก็จะมาประจน l ไผ่นะเซรารถจักรรถทีฟทีเลาะ เสาๆสาจะเงียบเงยเลยนะส่วนไล่จะเป็นต่นแหลงต่นแหลงนี่จะคึกคืนนะก็จะ,จะมีลายรายอนมาจะเปิดาหานะ้างห่านจะเปิดตลาดกลางคืนเนาะจะมีตลาดกลางคืนเนาะอยู่ที่เมืองวังเวียงเนี่ยตอนเสาเสาแบบนี้รายรายคนก็น่าจะบ่ทันตื่นค่ะ แต่ว่าบางคนเพิ่นก็นตื่นไปขี่บอลรุ่นขี่บอลรุ่นขี่พารามอเตอร์นะกิจกรรมมาใหม่ๆเนี่ยส่วาตอนบ่ายๆนะมันก็จะมักพากันไปลองขยะตามแม่น้ำซองนะ แถวนี้จะเป็นหา่หานหะ่านาะเข้าไปนี่ก็จะมีมานผักนะมันผนะักของแหมก็มีนะแถวนี้ตอนหน้าเนี่ยก็จะเป็นองแหมหญยเลยนะอามาลีนะตังอยู่แขมแม้ลำซองนะก็เป็ดอีกนงของแหมยายนะแล้วก็ลูล่านะสามารถมาพักได้นะ ราคานี่น่าจะหลักล้านขึ้นไปนะขยะไม่เคยมาพักเลยนะกขยะมาพักอยู่นะแต่ว่างบอย่างโบเทิงนะะบางว่นอนาคตนี้จะมีโอกาสได้มาพักจากคืนเห็นไะมงานวันเที่ยวนี้มันกัะปรับปู่เตรเทียมหม้อยเวลาน่อเส้นทาง ผู้มางาม้านา้า,านหงแถมแต่เห็นว่าการท่องเที่ยวอยู่ที่เมือวงวังเบยนี่กาเริ่มกลับมาล่สมปวดแล้วื่วาตอนนี้พอมีแต่นักท่องเทียเท่ยวต่างประเทศเนาะจะมีนักท่องเที่ยวภายในเนาะโดยเฉพาะก็จะเป็น ท้ายอาทิตย์นะวันซุกเศร้าอาทิตย์นะมีรายคนก็จะพาครอบครัวเนาะมาพักผ่อนะตอนนี้ก็การเคลืนไว้ไปหมาเนาะระวางเมืองวังเวียงเวียงจัดสีสะดวกสบายเนาะอีกอย่างนึงก็จะมีทางด่วนรถไฟนะขีหมาแป๊บเดียวนะประมาณสุ่มงหนึ่งก็นนะัอสแล้วกส่ได้คือในเกื่กก่อกสนะกสกก เส้นมาตามเส้นทาง13เนื้อนะ,ะเส้นทางเปเพใช้เวลาเนาะ เป็นรงแหมใหม่นะสร้างขึ้นใหม่เปิดใหม่แล้วก็ยังมีสร้างขึ้นอยู่และไล,ล,ะล,ล,ะล่จุดหล่บ่อนบ๊วาจะเป็นจุดใจกลางตัวเมืองนี่แล้วก็อยู่เรียบแขแม,ม่น้ำสองสร้างขึ้นใหม่เพื่อรับห้องนักท่องเที่ยวหายหน่อยในตามประเทศที่จะเข้ามาเที่ยวในอนาคต มีรถตุ๊กตุ๊กฮับทรงนะรับทรงไปสถานีหรือว่าเที่ยวทางนี้ก็จะไปนงแ่มติดตแคมแม่น้ำซองเลยนะนี่ านรถที่แบ่งเหียนถัดมาเนาะอยู่ตอนหน้าก็เป็นอีกหนึ่งแหนเนาะที่มาเพิ่งสร้างขึ้นใหม่จะมีดัดฟ้าเนาะสามารถขึ้นไปน่งซิลจิบเบียสมวิวอยู่แคมแม่น้ำซองได้ก็ยังไม่เคยขึ้นไปนะเดี๋ยวโอกาสหน้าโอกาสหน้านี่จะขึ้นไป ลองเวิยงนะเส้นทางนี uh ้จะเป็นเส้นทางเรียบแคมแม่น้ำสองมันันมีรถที่พาเซาเลยนะสำหรับ นักท่องเที่ยวที่มักประจนไผ่มักปั้นรถทีนะ่มักเสาว์รถที์ป,ปั่นก็ได้ นี่นะราลงไปนี่ก็จะเป็นท่าเหือจุดที่ว่าไปที่เหือจักสมวิว อยู่ตามลองไ่น้ำสอง มีหงแฮอย่างนี้นะแฮบ้านพักาสามารถกมาเลือกผักอยู่จุดนี้ก็ได้เหมือนมีลาลายเลยนะลายลายจุดลายลายบอลถ้าหักมัดแขนแม,ม่น้ำเนะาะสามารถไปรอผักอยู่เลียบตามแขนแม,ม่น้ำ แล้วก็มีลายคนรถผ่ามนมาย่างรถซอเนี่เราขายนี้ครัลงไปนี่ก็จะเป็นจุดขั่วกเกา่าถึงว่าจุดขั่วกเก่านี้พันการาอนุญาตให้รถใหญ่ผ่านก็จะมีแต่ขนยางรถที์เลยว่ารถจักรอนุญาตข้ามไปได้นะ เพราว่าตอนนี้เพิ่งจะสร้างขั้วใหม่ขึ้นซ่องแหงเนาะจะมีโคเล็กแล้วก็จะมีเอ่พิ่นกอ่อซีเมตนตะ์เนาะอยู่อ่ายานทัดไปทางลุ่มอันนี้ตอนนี้เนะาะในเมื่อก่อนกนะเคยเป็นรีสอร์ทหองแถมเนาะนี่นี่เสียว่าตอนนี้จะเป็นห้างเลยเมื่อไน่ใจ เปิดอาจจะมีการมารีโ uh, นเวทนาะมาสร้างขึ้นใหม่นะอยู่จุดส่วนคั่วนี้ก็จะเป็นห้องแหมรีเวอร์ไส้บูติกรีสอร์ทนะก็เป็นอีกหนึ่งห้องแหมที่ง่ามแล้วก็วิวนี่ขักเลยนะ เอเขวัวขนยางรถทิบรถจักรนะไปได้ไอ้อออส่อบ้อนานก็ข้ามไปบ่าได้นะว้าวยังงามเนานะได้อีกบรรยากาศนึงนะเนาะเด โอ้งามงามงาม,งามสมวิวนี่ก็ยังไปได้มาได้นะถ้าหักมาซ่อมอีกนี่จะงามเลยขั้วนี่แต่ว่าเสลียรวมแล้วก็ไปได้มาได้แต่ว่าต้องได้ระวางนะม้นยางาม,มวิวขักเนาะ คุณเบาวน้อยนะไารถทิพย์สบายดีสุดยอดเลยมาแต่ต้องระวังนะะคอยไป คาดว่าในอนาคตน่าจะมีการซ่อมนะซ่อมแล้วจะเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่เขาสามารถมางยางยางสมวิวสมบรรยากาศเียนี้คักสุดเลยครับขั้วนี้จะเป็นขั่วเกาเป็นขั้วเอกลักษณ์เนาอยู่ทุดใจกลางเมื่งหวังเวี่ยงนี่เอน,นะ หาง,งาม,มาเบื้องนี้เนาะก็ <c oughs> สามารถมาชมวิวงามๆอยู่ฟังเบื้องนี้นะครับไปนี่กับจะไปที่บูร์กูนหนึ่งซองซ้ำนะครับไปปีนผ้ามีผ้าเงินผ้าน้ามใสแล้วก็อื่นๆอีกเนาะเดีวอยู่เบื้องนี้ก็จะมีบ้านผ้าของแหนเนาะก็มีลายเลย โอเคเนาะป็นิสัยก็จะข้อละคลิปนี้เนาะไว้เพียงแต่เท่านี้ก็ละกาข้อเข้าใจทุกทุกท่าทุกคนที่เข้ามาเบื่องมาสมและติดตามมาตลอดแล้วเจอกันมาในคลิปต่อไปสบายดี